บ่ห่วงนะคะ เขาก็ต้องใช้จ่ายของเขา ใช้จ่ายในหน่อยๆบ่ฮู้ภาษาก็เลยให้เด็กน้อย เขาปิดเทอมมาเขาก็เลยสมัครให้ ยายอ้วนก็เลยได้เล่นนำเพิ่นเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่คะ ยายอ้วนเป็นคนเรียนน้อยเรียนประถมเรียนประถม เรียนประถมบ่ได้เรียนจบสูงพี่น้อง บ่ได้จบสูงก็เลยอ่านบ่ครบนะคะ ฮะ6 โมงแล้วเหรอโอ้ยคุยเพลินเลย วันนี้ยายอ้วนคุยเพลินเลยนะคะสวัสดีค่ะขอบ ทั้งไหนก็ปลูกได้หมดแหละพี่น้องค่ะปลูกสมัยซุมื้อปลูก หมดได้ทั่วประเทศปลูกหลายๆแน่ก็ดีคือกันสิได้จ้าคือทอดหมู่ ได้คุยนำหมู่ก็ ม่วน นอนหลับแซ่บกินข้าวแซ่บ หยุดได้ยังไง หยุดไม่ได้ ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างก็ทำไปเรื่อยๆก็ไม่รู้ ยังไม่แก่เลยพ่อ
มันร้อนนะดิอากาศมันร้อน
ลูกมันเล็กมากเลยมันแกะยากด้วยแล้วเปลือกก็ไม่ออกตาเดือบ่มีเวลาเลยเนาะจ้าเนาะ แมนอยู่ บ่มีเวลาขึ้นนั่งตอบอยู่หมดมื้อแล้วก็ไปเยี่ยมบ้าน จังคุณลูกเพิ่นบอกยากก็ไปเปิดเพจเปิดเพจเปิดเพจแล้วยามใดสิได้หมู่เนาะ หมู่ก็หาได้หลายแล้ว หายยังหายยัง หายยังคันมือคันมือ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป้ายสุขุ มันอยู่ที่เขานะคะ ไม่ใช่อยู่ที่ใคร ไม่ใช่อยู่ที่เราและที่ใครใคร ต้องกินแบบอีสานอีสานนะบ่เบื่อพี่น้อง กินเมื่อไหร่ก็ไม่ ปอกยากนะคะ คันหน่วยใหญ่มันสิปอกง่ายอยู่ ลูกก็น้อย เนาะได้เงินเขาหลายเนาะ ได้เงินเขาหลาย เจ้ากำลังม่วน แต่ว่า หลัง แม่นคักแม่นแน่ น้องแม่นคือกันจ้าแม่นคือกันคือกันคักเลยจ้า ก็บ่แน่ดอกค่ะคืออยากก็สิเอาไปซื้อกุ้งมาผัด ผัดใส่กุ้งเนาะกุ้งสดไหม กุ้งสด แต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยัง ใจจริงน่ะก็ อยากเฮ็ดเป็นผักแหละบ่อยากผัด เพราะว่าผัดหลายก็เบื่อเนาะน้ำมันมันได้นำแล้วก็ไลฟ์สดไปนำได้คุยกับพี่กับน้อง ส่ำนี้ก็มีแฮงแล้วล่ะ ส่ำนี้ก็มีแฮงแล้วล่ะ แก่เป็นบางฝักบางฝักก็อ่อนอ่อนมาก ขั่วหอมขั่วกระเทียม ใบมะกรูด ใบมะกรูด พริกป่น น้ำตาล ผงนี่เนี่ย ลงไปหลายคลิปก็มาตอบหลายคลิปบางเทื่อก็คลิปเก่าก็มีมาตอบคือกันมีมาเม่นคือกันเฮาก็ต้องไปตอบแล้วเฮาต้องกลับไปเยี่ยมกันอยู่เมิดมื้อ ลูกสาวก็จะว่าส่งอีหยังมาบ่เบิ่ง บางระบบมันระบบแบบ ระบบพวกมิจฉาชีพมันก็มีหลายเนาะแฝงโตเข้ามามันก็มีหลายอย่าไปหา ซื้อจังไหนก็บอกในเด้อจ้ายายอ้วนอ่านภาษาบ่ออกหรอกเด้อจ้าเด้อ ยายอ้วนอ่านภาษาไม่ออกนะก็นั่งเล่นแต่โทรศัพท์จ้องอยู่หันอยู่เมิดมื้อ หรือว่าได้ซื้ออัน ยามากิน วิตามินมาเสริมตาละ จะไปหวังพึ่งใครก็หวังไม่ได้ ยายอ้วนมารายงานตัวมณีรัตน์วงศรีสังยายเละชื่อเล่นความตายไปเจ้าจะได้รับ แบบเต็มเต็ม เกินร้อย เกินร้อยนะคะ เกินร้อยตอนนี้ก็ยังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะคะ ได้เทื่อละนิดละน้อยไม่สุดใดคือเพิ่นบ่ ก็ยังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะคะ ได้เทื่อละนิดละน้อยไม่สุดใดคือเพิ่นบ่ มันก็หมดเวลาไปตรงนั้นนะคะ หมดเวลาไปหมองหันแหละพี่น้อง ก็เลย ยังไม่ได้ลง ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเละเหมือนเนี่ยนี่ ยายอ้วนไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ลงไปหลาย สัวขังสัวเข้าคนมันก็ต้องมีทุกข์ตามมา มันไม่ได้สุขตลอดพี่น้อง มันเทินขึ้นเทินขึ้นของเก่าก็ลงลางลงลางไปเนี่ย มันก็เลยหายากหาบ่พอ ก็อย่าว่ากันเด้อจ้า อันแต่ว่าโลกมนุษย์นี่ว่าลำบากแล้วในนรกมันสิลำบากขนาดใด บรรยายไม่ถูก บรรยายสัวขังสัวเข้าคนมันก็ต้องมีทุกข์ตามมา มันไม่ได้สุขตลอดพี่น้อง เอาแต่ของตัวเองก็พอแล้ว ของใครใครก็หวงของใครใครก็รักนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปอยากได้ของ <laughs> เรียกชื่อไม่ถูกนะคะ ผมมีเวลาพี่น้องจ้าไปมา ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้จ้ายินดีต้อนรับ โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนทุกคน ยังไงเราก็สู้เหมือนเดิมนะคะเราไม่หยุด ถามว่าจะทำอะไรกินบอกคิดเมนูยังไม่ออกนะคะ ยายอ้วนก็ง่ายๆบางเทื่อยายอ้วน แก่เป็นบางฝักบางฝักก็อ่อนอ่อนมาก เมื่อนี้ก็สินั่งปอกสตอเด้อพี่น้อง เกือบปีแล้วล่ะเกือบแล้วล่ะ นี่เด็กน้อยปิดเทอมมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ เป็นปีแล้วว่าคือ ทุกคน เพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะเป็นลูกเป็นหลาน ผ่านไปผ่านมาก็แวะบ้านหลังหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ้า หูทัว อัน แล้วก็บ่ได้หมู่ก็บ่ได้มาคลิปเดียวเนาะก็มาหลายคลิปก็ไปตอบคลิปนั่นคลิปนะคะ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ปลาร้าบ้องเมีย ยาเราเห็ดแสบ ทำไม่เหมือนใครอร่อยขึ้นมาเลย ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ หลอกไปได้ หลอกไปได้ก็หาหมดแล้วก็หาหลอกใหม่หลอกไปเรื่อยๆหลอกไปเรื่อยๆ เอา หายากเครื่องเรา ถึงพริกถึงขิง กินกับสตอด้วยก็ได้ เป็นผัก อร่อยอร่อย นะคะ รักกันทุกคนนะคะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนชาวโลกทุกๆคนรักกันนะคะ หยุดได้ยังไง หยุดไม่ได้ ถึงก็ช่าง ไม่ถึงก็ช่าง ก็ทำไปเรื่อยๆแต่น้อยๆก็บ่ทันผ่านดอก หรือว่าสิผ่านก็บ่ฮู้กันแล้วแต่เขา มันอยู่นำเขาอย่างเดียวนะ มันอยู่ใน AI อย่างเดียวว่าเขาสิให้ผ่านหรือบ่ให้ผ่าน ชีวิตประจำวันของแต่ละคน ไปเอาของเขามามันก็ไม่มีความสุขนะคะ มีความสุขกัน <laughs> เฮ็ดเต็มที่ก็บ่ผ่าน เพราะว่าคลิปเราไม่ปังนะคะ คลิปไม่ปัง คลิปไม่ปังมันก็เลยผ่านยาก ความตายไปเจ้าจะได้รับแบบเต็มๆ เกินร้อย เกินร้อยนะคะ เกินร้อย ตอนนี้บ่ได้แกะ แบ่งให้ลูกไปแล้ว ว่าสินั่งแกะ บ่มีเวลาแกะพี่น้องเอ้ย